ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ โทมัส ซูเช็ค กองกลางร่างใหญ่ไพ่ตายเดวิด มอยส์ ซูเช็คเกิดเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 1995 ในเขตเมืองฮาร์บริคูบอร์ดสาธารณรัฐเช็ก โดยมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในวงการกีฬา ซึ่งคุณพ่อเป็นถึงโค้ชทีมฟุตบอลประจำเมือง นั่นจึงทำให้ซูเช็คน้อย หลงไหลฟุตบอล และได้รับการเรียนรู้จากคุณพ่อของเขา เส้นทางนักฟุตบอลของซูเช็คจึงได้เริ่มต้นขึ้น เขาเข้าไปฝึกอยู่กับอะคาเดมี่ท้องถิ่นตั้งแต่อายุ 6 ขวบในตำแหน่งกองหน้า ผ่านมา 4 ปีจนอายุ 10 ขวบ คุณพ่อของเขาต้องการให้ลูกชายได้มีโอกาสและเติบโตขึ้นในฐานะนักเตะอาชีพ จึงพาไปทดสอบฝีเท้ากับอะคาเดมี่ของสลาเวียปาร์ค จากกองหน้าในวัยเด็กการย้ายมาที่นี่ทำให้เขาถูกถอยลงไปเล่นกองกลาง ซูเช็คฝึกซ้อมอย่างเอาจริงเอาจัง และอยู่กับทีมเยาวชนเกือบ 10 ปี ก่อนจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสลาเวียปาร์คในวัย 19 ปี เขาเคยได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกเลยด้วยซ้ำ ก่อนที่ทีมเสือใต้จะปัดตกไป เพราะซูเช็คในตอนนั้นไม่สามารถแย่งตำแหน่งกับทีมชุดใหญ่ได้ บวกกับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของเขาที่ผอมบางเกินไปทำให้สลาเวียปาร์คตัดสินใจปล่อยซูเช็คให้สโมสรวิกตอเรียซิคคอฟยืมตัวไปใช้งาน ซึ่งเอาเข้าจริงโค้ชของซิคคอฟไม่ได้อยากได้ซูเช็คเลยด้วยซ้ำครับ แต่เป็นการแทรกแซงของผู้อำนวยการสโมสรที่ดีลซูเช็คมานั้น เพราะทีมกำลังมีปัญหาด้านการเงิน และดีลนี้ไม่ต้องเสียเงินเลยสักแดงเดียว โค้ชของซิดคอฟถึงขั้นออกมาพูดว่าซูเช็คยังดีไม่พอ เป็นกองกลางตัวรับแต่กลับจ่ายบอลหรือออกบอลได้ไม่ค่อยดี แม้จะถูกปรามาสแบบนั้น แต่เขาก็อยู่กับซิดคอฟและได้เห็นทุกอย่างของสโมสร ปัญหาทางด้านการเงินของซิดคอฟมันถึงขั้นที่ว่าซูเช็คออกมาเปิดเผยภายหลังครับ ว่าสโมสรไม่มีเงินแม้กระทั่งจ่ายค่าบำรุงสนามทำให้ต้องยกทีมออกไปซ้อมที่สวนสาธารณะ ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าอนาคตของผมจะเป็นยังไง เราซ้อมกันในขณะที่ผู้คนจูงหมาออกมาเดินเล่นกัน มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเลยจริงๆ เขาลงสนามให้ซิดคอฟไปแค่ 14 นัด หลังจากไม่ประสบความสำเร็จกับซิดคอฟ ซูเช็คกลับมาที่สลาเวียปาร์คในปี 2015-2016 ซึ่งถือเป็นเรื่องที่โชคดีของเจ้าตัวครับ เพราะสลาเวียปาร์คได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม และสโมสรมีนโยบายต้องการให้ทีมใช้ผู้เล่นจากเยาวชน เนื่องจากไม่สามารถใช้เงินซื้อผู้เล่นที่มีราคาสูงเข้ามาได้ ทำให้ซูเช็คได้โอกาสเดบิวต์กับสลาเวียปาร์คในเกมที่พบกับวิกตอเรียเพลเซน ซีซั่นนั้นเขาลงสนามไป 29 นัด ทำได้ถึง 7 ประตู ในฐานะกองกลางตัวรับ โค้ชในตอนนั้นออกมาพูดถึงซูเช็คเอาไว้แบบนี้ ในตอนแรกเราไม่มั่นใจว่าเขาจะเล่นได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม สิ่งที่เขาแสดงออกมา มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ เขาขึ้นมาทำประตูได้บ่อยครั้ง ทั้งที่เป็นกองกลางตัวรับ นั่นช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ในปีต่อมาสลาเวียปาร์คเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เพราะได้มีกลุ่มทุนจีนเข้ามา take สโมสร และได้จัดการเปลี่ยนแปลงทีม รวมไปถึงการเปลี่ยนทีมงานโค้ชทำให้ซูเช็คต้องย้ายทีมแบบยืมตัวอีกครั้ง โดยย้ายไปอยู่กับสโลวานลิเบเรสและลงสนามแค่ 12 นัดเท่านั้น ก่อนที่ปีต่อมาซีซั่น 2017-2018 ซูเช็คกลับมาที่สลาเวียปรากครับ และครั้งนี้เขาเป็นตัวเลือกแรก และเป็นศูนย์กลางในการสร้างทีมใหม่ พาทีมจบอันดับ 2 ในซีซั่นนั้น และปีต่อมาซูเช็คพาทีมผงาดคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ ด้วยการยิงไปมากถึง 13 ประตูจาก 34 นัด ทั้งยังเป็นดาวซัลโวของทีม และสร้างชื่อของตัวเองให้รู้จักไปทั่วยุโรป โดยการลงเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีก และเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้เวสต์แฮมในยุคของเดวิดมอยส์ยืมตัวมาใช้งานในซีซั่น 2019-2020 ก่อนจะซื้อขาดถาวรในเวลาต่อมาด้วยราคา 19 ล้านปอนด์ ซูเช็คปรับตัวกับสไตล์พรีเมียร์ลีกได้อย่างรวดเร็วครับ และกลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลเดอะแฮมเมอร์ เขาเป็นกองกลางตัวรับที่สอดขึ้นไปทำประตูสำคัญได้บ่อยครั้ง ว่ากันว่าการที่เดวิดมอยส์ดึงตัวเจ้าของส่วนสูง 192 เซนติเมตรเข้ามาร่วมทีม เป็นเพราะซูเช็คมีรูปร่างเหมือนมารุยานเฟลานีดาวเตะชาวเบลเยียม ที่เป็นแท็กติกไพ่ตายของเดวิดมอยส์กองกลางสูงใหญ่ที่ชอบขึ้นไปทำประตูอยู่บ่อยครั้ง และวางแผนการใช้งานคล้ายกับเฟลานีในเรื่องลูกกลางอากาศ กับสไตล์การเล่นที่เป็นกองกลางตัวรับกึ่ง box to box และมีบทบาทกับเกมรุกมากขึ้นในซีซั่นนี้ จนกลายเป็นอาวุธเด็ดของเดวิดมอยส์ 12 นัดซัดไปแล้ว 4 ประตู เจ้าของส่วนสูง 192 เซนติเมตร มีสถิติชนะการดวลลูกกลางอากาศมากถึง 94% ชนะดวลบนพื้นเฉลี่ย 5.22 ครั้งต่อเกม เคลียร์บอลจังหวะสำคัญมากสุด 30 ครั้ง ปัจจุบันอายุ 28 ปี ซูเช็คก็ยังเป็นตัวหลักเวสต์แฮมอย่างเต็มตัว พาเวสต์แฮมลุ้นพื้นที่ยุโรปในช่วงหลัง และพาทีมคว้าแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ซีซั่นที่แล้ว เป็นแชมป์แรกในสโมสรในรอบ 43 ปี และนี่คือเรื่องราวของโทมัสซูเช็คกองกลางร่างใหญ่ไพ่ตายเดวิดมอยส์